สบายดี มามากินคือเกาหลีมื้อนี้ เป็นอ่าอิหยัง ทอดแหนมแหนมทอดกับอัน สิกินกับซอสโคชูจัง <laughs> แล้วก็เป็นบ่ มักเผ็ดทอดแล้วก็กระเทียมแซ่บแซ่บอันนี้กินอัน ได้กินเทื่อนึงแล้วติดใจอยากกินตลอด เอาเบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึง กินไวยันลูกสิกวน กินคือพันนั่นแหละ อันนี้เห็ดแบบนี้ กระเทียม เอากระเทียมมาอัน เอาอันซอสโคชูจัง แล้วก็ มักเผ็ดสีใส่หน่วยหนึ่งคำทำอิฐ เผ็ดที่สุดเลยนี่ แล้วก็แหนม แหนมก็ตัดแล้วก็แบบนี้แล้วก็กิน ปกติมีมักเผ็ดอ่ะเอามักเผ็ดอันนั้นก็มักเผ็ดเขียว อืม อืม เผ็ด เหลือหน่อยหนึ่ง เผ็ดใส่ครึ่งหนึ่งเอามาเนี่ยเดี๋ยว บ่ครึ่งละ ส่งปัญหาให้ตัวเอง <laughs> แต่เมื่อวานนี้กินมักเผ็ดดิบแล้วกับกะปิลูกกับบริกวน วันนี้ก็เลยลองกินมักเผ็ดแห้ง ง่ายๆ <laughs> กระเทียมกับโคชูจังเข้ากันดี อันนี้เริ่มกินซอสเกาหลีแล้วตังแบบอันตอนมาใหม่ๆบ่มีเวียงอย่างนี้ ตอนนี้บ่มีลูกแล้วเบิ่งแต่อันเกาหลีเขาจะกินอันมีหยังว่าเขาจะเอิ้นหยังมักบางเสีย เบิ่งทุกมื้อแล้วก็ เบิ่งวิธีการเฮ็ดอาหารเกาหลีแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ได้ซื้อซอสเกาหลีโคชูจังซัมจังเอาไว้ตลอด <laughs> เข้ามาง่ายๆ ว่าเพื่อน กินข้าวแต่ละมื้อ อืม เฮาเฮ็ดซองกินโซบ่ได้เฮากินสาก <laughs> ใส่หน่อยนึงอีกสัก มันเผ็ดแล้วมันสะใจ คือกับกินคั่วอัน คั่วหมี่นะ ตอนเป็นเด็กน้อยคั่วหมี่แล้วกินกับมักเผ็ดแห้งแซ่บกับผักกันกำ ตอนนี้บ่มีผักกันกำ ผักกันกำมักเผ็ดแห้งเข้ากันดีกับคั่วหมี่ บ่ใหญ่ๆ <laughs> เขาว่า ใส่น้อยกับบ่สะใจ ต้องใส่หมดหน่วย หัวขาดเนาะ ผมก็ล่นไปล่นนะ สิหมด บางทีลูกได้หนึ่งปีก็สิหยุด ถ้านมลูกธรรมดาผมล่น ฮอนดอก ถ้าให้ลูกกินบ่กิน แกเผ็ด เผ็ด สิพอกันละ พักผ่อน ไปละมากินในเบิ่งซื่อๆเผ็ดบ่ไหว แบบนี้แหละอันนี้อัน สิเฮ็ดคลิปกินโซบ่ได้เพราะว่ากินไหวบ่เป็น เฮ็ดอาหารแต่เทื่อสมมุติกินเฝอ จานใหญ่ๆน่ะ ตอนนี้กินสองเทื่อจังหมดได้พักผ่อนแล้วจังกิน บ่ได้เอาละไปละ ไปเฮ็ดกินมื้อเลยแซ่บๆง่ายๆบ่ได้มีหยังหลายมีแต่อันซอสอ่าโคซูจังล่ะ ซอสเกาหลี กระปุกสีแดงล่ะไป search เบิ่ง Google ว่าซอสอ่าโคซูจัง ก็สิมีเนาะ หาบ่งะบ่ยาก ซอสตัวนี้กินกับอัน เฮาทอดเบคอนแล้วมาพันกับสลัด กับกระเทียมนี่แซ่บคือกันแซ่บเฮ็ดแบบนี้เลยแต่เปลี่ยนแต่เป็นหมูเป็นเบคอนแซ่บไปไปละบ๊ายบาย